เนเน่พรนับพันบินกลับไทยในรอบ สาม ปีอะตอมต้อนรับสุดอบอุ่นเตรียมมีตติ้งปล่อยซิงเกิลใหม่ เป็นอีกหนึ่งศิลปินสาวสวยมากความสามารถค่ะสำหรับเนเน่พรนับพันค่ะที่ไปโด่งดังมีผลงานในประเทศจีนล่าสุดเนเน่ค่ะได้เดินทางกลับมาไทยค่ะในรอบ สาม ปี ให้เหล่าอะตอมแฟนคลับของเนเน่หายคิดถึงกันค่ะเรียกได้ว่าบรรยากาศในการต้อนรับเนเน่กลับไทยมาในครั้งนี้ค่ะเต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะงานนี้แฟนคลับของเนเน่ค่ะได้เตรียมความพิเศษมอบให้ค่ะสำหรับการกลับมาประเทศไทยในครั้งนี้เนเน่ได้เตรียมที่จะมีมีตติ้งแฟนคลับค่ะรวมถึงงานเพลงและโปรเจกต์ต่างๆค่ะให้ทุกคนได้รอติดตามกันค่ะโดยเจ้าตัวบอกว่าขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะที่ติดตามตนเองมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้และในอนาคตค่ะจะมีผลงานในเมืองไทยอย่างแน่นอนค่ะโดยเนเน่ยังบอกอีกด้วยละค่ะว่ากลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ค่ะสิ่งที่อยากกินมากที่สุดค่ะคือหมูปิ้งและผัดไทยด้านงานเพลงค่ะก็จะมีโปรเจกต์เพลงค่ะที่ได้คุยคุยกับกอล์ฟ Fucking Hero ไว้แล้วโดยงานนี้ค่ะเนเน่ค่ะจะกลับไปที่ประเทศจีนอีกครั้งค่ะในช่วงหลังผ่านเทศกาลตรุษจีนไปแล้วกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ค่ะทำเอาเหล่าอะตอมทั้งหลายได้หายคิดถึงกันเลยล่ะค่ะ
ก็ happy มากเลยค่ะ มีความสุขมากๆเลย แล้วก็มีพี่น้องอะตอมมารอค่ะ แล้วก็พี่ๆสื่อๆมาสัมภาษณ์ก็ดีใจมากเลยค่ะ เป็นวันที่หนู happy มากๆเลยอ่าหนูอยากบอกว่าขอบคุณมากๆเลย ทุกๆคนเลยนะคะ จริง ๆ หนูตามข่าวตลอดใช่ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามหนูมาตั้งแต่วันแรกนะคะ แล้วก็ จนวันนี้มันก็สามปีแล้วเนาะก็พยายามจะเอ่อมีผลงานดีๆให้เพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วแล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นให้เอ่อคุ้มค่ากับความรักของทุกคนนะคะก็ดีใจที่ทุกคนมารอค่ะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็จะมีผลงานที่ไทยด้วยค่ะ หนูอยากกลับมากินหมูปิ้งพวกผัดไทยค่ะเลยพวกนี้ใช่เพราะหมูปิ้งหนูทำที่นู่นไม่เป็น ค่ะ ก็มีอาหารที่อยากกินเยอะมาก จริงๆ หนูกะจะเดี๋ยว bye bye กับพี่ๆเสร็จก็จะรีบกลับไปร้านประจำที่กินเลย จริง ๆ หนูเริ่มเริ่มแล้วค่ะ คือมาคุยกับพี่ๆทางด้านเพลงนะคะ ได้คุยกับพี่ก๊อฟ Fucking Hero ไว้แล้ว ใช่ นี่หนูพูดเลยนะว่าหนูคุยกับพี่ก๊อฟไปแล้ว เดี๋ยววันที่ สิบเก้า นี้ไปคุยกับพี่เขาเรื่องงานค่ะ โปรเจกต์ก็จะมีเราทำอะไรกัน แล้วก็เอิ่มทางด้านอื่นๆก็มีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียนเพลงไทยแล้วค่ะ แล้วก็เดือนสามคิดว่าน่าจะมาเปิด fan meet ค่ะ ก็น่าจะเป็นน่ารักสดใสอะไรอย่างงี้ fresh ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องไปคุยค่ะ มีซีรีส์ที่เพิ่งถ่ายไปของทางที่จีนค่ะ ก็น่าจะ on air ประมาณเดือนเดือนภายในปีนี้แหละค่ะครึ่งปีแรกค่ะ หนูคิดว่าน่าจะอยู่ยันตรุษจีนค่ะตรุษจีนหลังจากจบตรุษจีนไปแล้วค่ะค่ะ คาดว่าก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามอยู่ที่ทางบ้านค่ะแล้วก็เอ่อกลับมาไทยแล้วค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ อยู่กับครอบครัวกินข้าวกันเยอะๆนะคะ嗯，祝大家春节快乐，然后好好吃饭，和大家在一起，和家人在一起，然后幸福满满的。嗯，ค่ะ。